70, окей. Маленький, нормально, 70.
Маленький сколько?
70, 70 рубль.
มาดูเมล็ดสนกับน้ำผึ้งที่รัสเซียนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยรู้ว่าเมล็ดต้นสนเขากินได้ด้วยนะ ที่ เมืองอีคูสประเทศรัสเซียนะ ก็มีน้ำผึ้งกับเมล็ดสนขายกันนะ ก็ไม่น่าเชื่อนะ ดูแต่ในการ์ตูนว่าพวกกระรอกเขาชอบสะสมเมล็ดสนไว้กินหน้าหนาวนะ ก็น้ำผึ้งกับเมล็ดสนที่นี่ก็แปลกนะ สังเกตดูน้ำผึ้งนะ ผมไม่ใช่คนเลี้ยงผึ้งนะ รู้สึก ทำไมมันเป็นแพ็คๆนะ แล้วก็เหมือนกับว่าผึ้งนั้นมันสร้าง ที่เก็บน้ำหวานไว้ในกล่องสำเร็จรูปนี้เลยนะ สังเกตดูด้านข้างมันจะยึดติดกับกล่องนี้เลยนะ แล้วเขาจะแพ็คๆเป็นสูญญากาศแบบนี้นะ ที่รัสเซียกับประเทศจอร์เจียก็ จะแพ็คแตกต่างกันนะ ขนมหลายๆอย่างก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะ แต่ที่นี่เขาจะแพ็คด้วยระบบสูญญากาศนะ ก็ขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงราคาก็เพิ่มขึ้นนะ
Это там 70, окей. Маленький, нормально, 70.
Маленький сколько?
70.
อย่างกระปุกนี้ก็ 450 เหรียญของเขาเองนะ ก็หารด้วย 2 บาทของไทยนะ ก็ตกอยู่กระปุกละ 200 กว่าบาทนะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ
Это сколько стоит? 250.
ไม่แต่เขาตัดออกแค่170
Окей, ему хочет это 170, 170, окей.
สังเกตดูแพ็คเป็นกล่องแบบนี้ก็จะมีน้ำผึ้งไหลออกมาอยู่ที่ก้นภาชนะด้วยนะ ก็แสดงว่าเป็นน้ำผึ้งจริงๆนะ ก็ซื้อแพ็คเล็กไปกินที่โรงแรมกันนะ ก็หวานแล้วก็สะอาดดีนะ สังเกตดูจะมีแพ็คขนาดเล็กนะ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ที่เป็นกระปุกนะ ก็ดูแล้วเป็นน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์จริงๆนะ ดูสะอาดดีนะ ไม่รู้ว่าบ้านเราทำแบบนี้ไหม แล้วก็ ในนี้ก็จะมีของที่เหมือนประเทศจอร์เจียก็คือถั่วชุบแป้งนะ แต่ว่าแพ็คอยู่ในถุงพลาสติกแล้วก็เป็นระบบสูญญากาศนะ ก็ค่อนข้างจะสะอาดนะ ที่นี่อากาศมันเย็นติดลบนะ ทุกอย่างก็ ค่อนข้างจะสะอาดนะ เพราะว่าดูแล้วไม่มีแมลงวันนะ สังเกตดูในขวดที่เป็นน้ำผึ้งก็จะเอาพวกถั่วมาดองหรือว่าลอยไว้นะ แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ เมล็ดสนนี่นะเขาเอาฝักสนมาโชว์ ให้เห็นเลยนะ แล้วก็ในกระบะก็จะเห็นว่ามีเมล็ดสนนะน่าจะคั่วหรือว่าอบไว้นะ ก็ขายเป็นถ้วยๆแบบนี้ก็ถ้วยละ100 กว่าบาทเองนะฮะ ก็100 กว่าบาทก็ไม่ถึง100 บาทนะถ้าหารด้วย2 บาทบ้านเรานะฮะ นอกนั้นก็มีถั่วพิสตาชิโอแล้วก็พวกเม็ดอัลมอนด์นะฮะ พวกเมล็ดอัลมอนด์นะพวกนี้ก็แก้วละ100 กว่าบาทเองนะฮะ ราคาไม่แพงนะ ก็แผงนี้อยู่ที่หน้าตลาดขายปลานะฮะ ก็มาแวะดูนะเมล็ดสนก็ออกมันๆแต่ว่ากลิ่นน้ำมันสนจะฉุนมากนะ ก็คนไม่เคยกินก็นึกถึง กลิ่นต้นสนนะ ก็นำเอาความแปลกใหม่ก็คือมีเมล็ดสนกับน้ำผึ้งมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูตลาดปลาองมูลที่อยู่ข้างในนะประเทศนี้อาหารการกินสมบูรณ์นะ ก็คลิปนี้ท้ายคลิปก็ให้ชมไฮไลท์ที่สนุกสนาน คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ